สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมตั้นTHISTANK แป๊บๆครับ Call of Duty ซีซั่นสามเนี่ยกลายมาเป็นซีซั่นสาม Reload เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ และที่สำคัญมีปืนใหม่มาด้วยนะคือปืนนี้นะครับ บี เอ แอล ยี่สิบเจ็ด เอาจริงผมยังไม่เล่นแต่ไอ เอฟ เจ เอ็กซ์ Horus กับไอสไนใหม่ เอ็ม โอ อาร์ นี่เลยนะทุกคน เดี๋ยวเอาไว้มารีวิวกันในคลิปปลด Black Cell ก็แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมทำการซื้อ Black Cell มาปลด แต่ตอนนี้เนี่ยผมมีอะไรน่าสนใจมาให้ดูไว้ทุกคนนั่นคืออันนี้เลยครับ เข้ามาที่การท้าทายครับ แล้วก็เข้าไปที่การท้าทายรายสัปดาห์นะ นี่แล้วสัปดาห์ที่ ห้า นี่คืออะไรทุกคนดู อะไรทางเลือก เจ เอ เค Warden ครับของปืน Lockwood mk ทู นะแค่ทุกคนเห็นรูปก็น่าจะรู้ใช่ไหมครับว่ามันสามารถทำให้ปืน mk ทู เนี่ยกลายเป็นปืนคู่ได้เว้ย ผมเห็นตอนแรกแล้วแบบฮะ mk ทู นี่นะกลายเป็นปืนถือคู่ เพราะมันดูนี่ครับ เพราะ mk ทู เนี่ยมันอยู่ในหมวดของ Marksman Rifle เว้ย ถ้าพวก เอส เอ็ม จี หรือ Shotgun กลายเป็นปืนถือคู่ ผมก็ยังพอแบบไม่ค่อยตกใจมาก แต่อันนี้ Marksman Rifle กลายเป็นปืนคู่ครับ แล้วแม่งเป็นระบบคานเหวี่ยงอะเวลายิงแม่งจะเป็นยังไงวะต้องควงเงี้ยฮึบอย่างเงี้ยมันจะเก่งไหมปะวะ แล้ววิธีการทำครับก็สามารถดูได้เลยในสัปดาห์ที่ ห้า นะ จะสามารถทำได้ทั้ง multiplayer ซอมบี้และ Battle Royale นะทุกคน รอบนี้ขออนุญาตทำเป็นในส่วนของ multiplayer ก็แล้วกันนะทุกคน เพราะว่าอยากเล่นปืนนี้เร็วๆเว้ย Battle Royale แม่งนานครับ ใครที่เล่น Warzone ก็ไปเลือกทำเอานะว่าอยากจะทำภารกิจไหนผมแนะนำก็จบเกมให้ได้ติดอันดับ สิบ นะครับ แล้วก็ชุบเพื่อน สิบ ครั้ง แล้วก็เปิดกล่อง ห้าสิบ อีก สอง อันก็ kill Operator ตรงไหนก็ได้ครับ สัก สิบ ตัวก็น่าจะได้นะ ภารกิจแรกที่ผมจะทำนั่นคือสังหาร Operator ยี่สิบห้า ตัวด้วย akimbo ที่แนะนำนะ ง่ายๆครับ แล้วก็เข้ามาที่ปืนพกแล้วฮะ แล้วก็นี่เห็นไหมมันจะมีคำว่าแนะนำตรงนี้ แล้วก็ทำการกดใส่เลยครับ แล้วก็ทำการแต่งเป็น akimbo นะทุกคน มาแล้วครับทุกคน โอ้โห แล้วนี่ด่านใหม่ด้วยปะเนี่ยใช่ไหม น่าจะเป็นด่านใหม่ครับ ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย รัวเข้าไปสองตัวสวย โอ้โห ซ้ายยังมีอีก แม่งเอ้ยอุตส่าห์เล่นสองตัวสวยๆ ลูดปลืดปลืดปลืด โอ้โห นี่แน่ลูดเลย ลูดสองลูลูดสองเลย ไม่ดูตามมาตาเรือมันจะยิงคนอื่นเขา นี่แน่ นี่แน่อีกคนนึงใกล้หมดแล้วฮะ ใกล้เหลืออีกตัวเดียว อ้าวครบไปดีกว่า ครบแล้วครับ เรียบร้อย อันแรกจบแล้ว อันต่อมาที่ผมมาทำก็คือสังหาร Operator แบบไม่ได้รับความเสียหาย สิบห้า ครั้งด้วย Marksman Rifle ที่แนะนำครับ Marksman Rifle ที่แนะนำตอนนี้ก็จะมี เค วี ดี ครับ แล้วก็เจ้าตัว Lockwood mk ทู ของมันเองเลยฮะ เพราะฉะนั้นผมจะใช้เป็น mk ทู นะ แล้วก็ใช้เป็น skin อันนี้เลยสวยดี ผมไม่ค่อยได้ใช้เลยเว้ย ตั้งแต่ภาคสองแล้วมั้งอันเนี้ย ถ้ายิงแบบไม่รับบาดเจ็บต้องหาที่แอบยิงครับ อย่างเช่นตรงนี้ โอ้โห ได้รับบาดเจ็บแล้วไม่ได้ไม่ได้ ขอฮิวก่อน ขอฮิวก่อน เดี๋ยวค่อยเล่นกัน ขอฮิวก่อน ขอฮิวก่อน ขอไม่เจ็บ ขอไม่เจ็บ เข้ามา เข้ามาเร็ว นี่แน่แบบไม่รับบาดเจ็บ โอ้ อันนี้ได้แล้ว เออ นี่แหละ มุมเนี้ยผมว่าน่าจะมีคนวิ่งมาโดนกระสุนผมเยอะ แบบผมไม่ต้องได้รับ damage ครับ นี่แน่แบบไม่รับบาดเจ็บสวยงาม ก็โอ้โหเต็มๆของชอบ เล่นแบบติ๋มหน่องเลยครับบอกเลย <laughs> นี่แน่ได้รับบาดเจ็บปะวะ ได้นี่หว่าโหยไม่ขึ้นดูดิ เอออีกหนึ่งตัวแล้วสวยต้องยิงแบบจังหนับจังหนับว่าอะ โดนปาดเฉยภารกิจที่สามครับสังหารโอเปอเรเตอร์โดยการใช้ marksman rifle และใช้ท่ายิงกลยุทธ์และซึ่งสามารถทำพร้อมกับอันนี้ได้เลยนะทุกคนถ้าใช้ปืนเดียวกันแล้วก็ใช้เป็นท่ายิงกลยุทธ์นะอ่าแล้วเปลี่ยนเป็นท่ายิงกลยุทธ์แล้วก็โป้งแล้วก็โป้งอย่างนี้เลยมา แบบนี้แบบนี้โอ้โห โอ้โหกว่าจะตายดีนะมันยิงไม่โดนผมอะแต่มันยิงได้เร็วจัดเลยว่ะแต่แบบเนี้ย แปะเข้าให้แปะอีกตัว <laughs> หนึ่งสองสองสวยแป๊บเดียวได้เลยบอกเลยอย่างเงี้ยถ้าแบบนี้แป๊บเดียวได้แน่นอนครับแต่ดีกระสุนกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ดีก็วิ่งตามหลังมาเฉยเลย ไม่แน่อีกตัวหนึ่งไม่โดน damage ด้วยอันที่สี่ครับสังหารโรเตอร์แบบหนึ่งนัดหนึ่งศพด้วย shotgun ที่แนะนำนะยี่สิบห้าตัวผมโคตรชอบ skin นี้เลยทุกคนมันดูเก่าๆอ่ะแบบว่ายิงๆไปแบบว่าสนิมกินมืออะไรอย่างนั้นนะ หนึ่งนัดหนึ่งศพหนึ่งตัวแล้วมาดิ โอ้โหมันมันไม่ใกล้อ่ะ หนึ่งนัดหนึ่งศพเอ้าไม่ใช่เหรอเมื่อกี้หนึ่งนัดหนึ่งศพแล้วเพื่อนโกงแล้วอันนี้โกงแล้วมาของว่าต้องมีคนมาทางนี้ชัวร์ นี่นะหนึ่งนัดหนึ่งศพไปดิ อืมโอ้โหโอ้โหโอ้โหอันที่สามนัดหนึ่งศพ <laughs> ขึ้นมา โอ้ยโดนระเบิด <laughs> ก็ลงกำลังลงมาเท่เลยเมื่อกี้ มาในโหมด hardcore ผมว่าน่าจะง่ายขึ้นเยอะครับแค่นัดเดียวก็น่าจะตายเลยแบบ เนี่ยแบบเนี่ยหนึ่งนัดหนึ่งศพแบบชิวๆอันที่ห้าคือสังหารด้วย shotgun เหมือนครับแต่ว่าห้ามเล็งแล้วก็ห้ามโดน damage สิบห้าตัวนั่นเองครับภารกิจสุดท้ายผมก็แนะนำไปอันนี้เหมือนกันครับเป็นโหมด hardcore เหมือนกันเพราะว่ามันยิงแป๊บเดียวก็ตายเลยไงเราจะได้แบบไม่ต้องเข้าใกล้มากเว้ย นี่นะ ชิวๆเลยครับข้างหน้าข้างหน้ามีข้างหน้ามี หนึ่งนัดสองนัดโอเคสวยๆแจ่มๆนี่แน่หนึ่งนัดสวย นี่แน่หนึ่งตัว โทษทียิงโดนเพื่อน <laughs> ขอโทษครับ
โอ้ยสัตว์มึงนี่ตั้งใจยิงกูยิงไม่อยู่ตรงตาไอ้เหี้ย
ในที่สุดครับก็เสร็จแล้วเว้ยนี่ครับเสร็จเรียบร้อยห้าอันทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วเราจะปลดนี่ฮะของแต่งของ เอ็ม เค ทู นั่นเองมาที่ เอ็ม เค ทู นะครับแล้วก็เข้าไปที่ชุดแปลงนะฮะ เจ เอ เค นี่ครับ เจ เอ เค Wardens นะผมโคตรตื่นเต้นเลยอยากเอามาลองเล่นเลยฮะอ๋อกระสุนมันกลายเป็นกระสุน shotgun ด้วยนะเว้ยทุกคนมันเปลี่ยนจาก Marksman Rifle กลายเป็น shotgun ไปเลยครับแต่ของแต่งให้มาชิ้นเดียวนะเราสามารถใส่อะไรเพิ่มตามที่ชอบได้เลยนะเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูแบบสดๆก่อนครับว่าธรรมดาแบบไม่แต่งจะหน้าตาเป็นยังไงนะ นี่โอ้โห ควงมาแบบคู่เลยว่ะ นี่โอ้โห มันควงยังไงครับเนี่ยฮะ คุณทำได้ยังไงครับกับการยิง shotgun แล้วควงคู่แบบเนี้ย คุณจะเท่เกินไปหรือเปล่า ควงได้แบบนิ่งมากเลย ฮึบฮึบฮึบเลยอะไม่มีพลาดครับบอกเลยควงแบบไม่มีพลาดไม่มีพลาดแต่กระสุนมันค่อนข้างพลาดเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงทำไมมันพลาดเยอะขนาดนั้นวะ เนี่ยดูดิ มันทำไมมันเฉขนาดนั้นอ่ะ ผมว่าน่าจะเป็นยิงระยะใกล้ครับดูดิระยะไกลแค่สิบเมตรนี่แม่งยังเฉเลยว่ะนี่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 กระสุนแม่งเฉไปไหนก็ไม่รู้ครับเวลารีบยิงเออทุกคนเวลาทุกคนยิงเนี่ยทุกคนยิงแบบนี้ไหมครับ ต้องใช้สองนิ้วในการกดเพื่อยิงมันเนี่ยทุกคนรู้สึกลำบากไหมครับเดี๋ยวผมมาสอนวิธีการกดทีเดียวแล้วออกสองลูกให้ดูก่อนอื่นให้เข้ามาที่ Mouse and Keyboard นะแล้วเข้ามาที่ gameplay ครับทุกคนให้ทุกคนเลื่อนลงมานะจนเจอกับการตั้งค่าขั้นสูงของการต่อสู้นะกดเข้าไปแล้วให้มานี่ฮะลักษณะของ akimbo ตอนแรกจะเป็นอิสระอยู่เว้ยให้เราเปลี่ยนเป็นแบบจับคู่ครับแล้วทีนี้ทุกคนก็สามารถกดทีเดียวแล้วออกสองนัดได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นซ้ายขวานี่ สบายกว่าเดิมเยอะเพราะปกติเราต้องมานั่งอย่างเงี้ยแล้วมันจะคุมปืนยากเว้ยเวลาใช้สองนิ้วอะไม่รู้ใครเป็นเหมือนผมนะผมคนหนึ่งอะที่คุมปืนยากครับผมทนไม่ไหวแล้วว่าทุกคนขออนุญาตเอาไปเล่นแป๊บหนึ่งเอาไปเล่นแบบดิบๆแบบนี้เลยครับเดี๋ยวเข้ามาแต่งทีหลังว่ามันขาดเหลืออะไรนะแล้วก็มีโหมดใหม่มาด้วย Resurgence จัดเต็มโหลดครับไปลองดูกันดีกว่าไหนก็ลองของใหม่หน่อยสิไหนใครอยากลองของใหม่บ้างฮึบลงมา ฮึบอืมโอ้โหโอ้ยไอ้นี่ก็ใช้ และนี่แต่งเต็มจัดเลยแต่งอย่างเต็มอ่ะเดี๋ยวประเด็นคือมันใส่ไอ้กล้องยาวๆทำไมวะอุ้ยแล้วเหมือนเราจะเอาปืนมาได้ด้วยเลยครับดูดิเนี่ยตอนเดินลงมามันจะถือปืนที่เราเอามาด้วยเลยครับเอาอ่ะโหมดที่จริงใจว่ะทุกคนไม่ต้องไปหาปืนให้เสียเวลาครับลงมาบวกกันได้เลยใน Resurgence นะแจมแจมไปไปกับเพื่อนครับเนี่ยเห็นไหมเราได้ปืนมาเลยครับสองสองกระบอกเห็นไหมเอาอ่ะโหมดที่จริงใจเรามีไหมแถวนี้แน่นอนบอกเลย มาลงมาลงมา ลงมาลงมาลงมา <laughs> เรียบร้อยไปหวันเป็นที่เรียบร้อยครับยืมปืนมาเล่นหน่อยดีกว่าเฮ้ยมีใครลงมา ยิงระยะไกลยิงระยะไกลโอ้โหกระสุนค่อนข้างย้อยเลยเว้ยบวกเลยปะล่ะเพื่อนเราหิวอยู่นะ อืมโอ้ยนัดเดียวหมดนัดนัดเดียวปอดแตกเลยเหรอเวอร์เวอร์มาก อืมขาหักขาหักโอ้โหสองนัดตายเลยโคตรแรงชิบหายแล้วครับ ความกลัวใหม่ครับเป็นการเผยแพร่ความกลัวอันใหม่บอกเลยว่านะต้องเจอความกลัวชิ้นใหม่ ความกลัวแบบความกลัวคู่ อยู่ข้างล่าง อืม อืมอืมนัดนัดโอ้โหนัดเดียวเสียวหัวเลย นัดเดียวเสียวหัวทันทีครับทุกคนเข้าหัวแบบโบร รีกระสุนค่อนข้างเร็วนะไม่ได้ช้านะทุกคน ข้างบนมีคน อืมอืมอืม นี่เลยไอ้โอ้โหเกือบแล้วเมื่อกี้อยู่ที่ก็ยิงไม่โดนเหลือเชื่อ ใครให้ใครอนุญาต อืมโอ้โห โอ้โห นัดเดียวตาย ผมว่าเมื่อกี้มันเพิ่งลง มาแล้วมันมีแค่เกาะแค่สองขีดเว้ย
Your squad made it to the safe zone.
นัดเดียวตายเลย
Hostile Mosquito is online.
ใครทำอะไรอยู่หลัง ใครทำอะไรอยู่หลังเรือ อืมโอ้ยแต่มันไม่ค่อยแม่นเลยไหม อืมพอแตก อืมเรียบร้อย <laughs> มันจริงๆจริงเลยปืนนี้แม่ง สุดยอดว่ะ
Marking the rest of that squad on your tac map.
สุดจัดเลย ว่ะทุกคนระยะประชิดคือไม่มีใครสู้ได้แน่นอนครับ
Go get hunting.
คือถ้ายิงจ่อๆแบบจังหนับอ่ะเข้าหัวแน่นอนครับตีแง่แก่เลย
Back on station.
ทันทีเราขึ้นไปข้างบนเหนือทุกคนวะ โอ้โหข้างบนตัวเพื่อนโดนแล้วไม่เป็นไร เราช่วยได้ครับไป
Only twenty-five remain.
โอ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยแม่งเอ้ยเกือบได้แล้วเมื่อกี้ได้นัดหนึ่ง โอ้โหกำลังจะโชว์เทพเลยครับ
You head to the safe zone. You got a lot of ground to cover.
อยู่ไหนวะ หนึ่งสอง สามโอ๊ย ไม่เห็นสมก อืมนอนนอนทำอะไร นอนทำอะไรเรียบร้อยกันนูบด็อก
Marking the rest of that squad on your tac map.
<laughs> เอาว่ะ ยิงมันมากเลยว่ะทุกคนปืนเนี้ย ผมแล้วที่เป็นปืนเพิ่งมาใหม่ผมบอกเลยว่าโดน nerf แน่ๆนี่ขนาดไม่ได้แต่งอะไรเลยนะเรา มาแบบสดๆดิบๆเลยเว้ยทุกคนเหมือนจะมีคนอยู่ข้างบนนะแต่เราไม่กลัวเท่าไหร่
Experience boost active.
เพราะเราปืนโหดมากพูดจริง ขึ้นมาขึ้นมา อืมสองนัดเรียบร้อยตายเรียบร้อยสีแหงทุกคน
Down.
สองนัดสีแหง ผมจะสีแหงเพราะ smoke เนี่ยนะโอ๊ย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 โอ้โหเกือบตาย
Watch the skies.
โอ้ยเพื่อนสั่ง move เราก็ move ขอหน่อย ขอหน้ากากนิดนึง เรียบร้อยตายตายมาเพื่อนลุกขึ้นมาเอาว่ะเอาว่ะ เล่นก็ได้เพลินๆครับ โอ้โหชิบหายแล้วทุกคน ชิบหายแล้วเราจะช่วยเพื่อนยังไงดีวะเนี่ย
No more second chances.
เราต้องไปซื้อเพื่อนอะดิ
Hostile mortar strike near your position.
มาดิ มาดิเราต้องเอาอะ โอ้โหแม่งดันใช้ไอ้นี่ครับ
Less than ten.
ใช้อาวุธมิลี <laughs> น่าเสียดายตอนเราชุบเพื่อนเมื่อกี้ก็ไม่ทันครับแม่งมีคนขึ้นมาไงโอ้โหและไอ้คนนี้ครับคนนี้ใช้ปืนเหมือนเราด้วยนะขอลองดูหน่อยดิว่าพี่แกเขาแต่งมามาดีไหมนะ
A few minutes later.
เอ้าจะรอดูไม่ได้ดูครับแม่งแชมป์ไปเลย <laughs> โอ้โหแม่งแชมป์เพราะกระบองครับ <laughs> เซ็งจริงๆมาทุกคนเรามาแต่งกันดีกว่าให้มันโหดกว่าเดิมนะอันนี้ขนาดไม่ได้แต่งอะไรเลยนะยังแรงแล้วก็ดีขนาดนี้เว้ยถ้าสมมุติเราแต่งอาจจะดีกว่านี้นะทุกคนเราสามารถใส่กระสุนอะไรได้บ้าง กระสุนเพลิงก็ใส่ได้เหรอเหลือเชื่อไม่ใช่ดราก้อนบีทนะทุกคนอาจจะอาจจะไม่ใช่เนี่ยขอลองก่อนเอาไปลองใส่ดูก่อนอันนี้ดีกว่าเป็นความเร็วจากท่าวิ่งสู่ยิงด้วยครับเวลาเราวิ่งไปเราจะได้แบบเอาปืนเข้ามายิงมาเร็วขึ้นนะกระบอกปืนเปลี่ยนไม่ได้นะแต่เปลี่ยนปากกระบอกปืนได้ฮะเพราะฉะนั้นเราจะหาอะไรที่มันทำให้มันแรงขึ้นหรือไม่ก็นิ่งขึ้นมีไหมความแม่นยำอันนี้เพิ่มความแม่นยำน่าสนใจครับลูกปลายแคบลงด้วยเอาว่ะผมว่าอันนี้น่าจะดีสุดครับโชคไบสันนะแต่ผมขออนุญาตดูก่อนครับว่าว่ากระสุนไฟเป็นแบบไหนนะ อ่ากระสุนไฟเป็นแบบนี้ครับ อู้ดูแล้วน่าจะโหดเว้ยเดี๋ยวนะผมอยากรู้ว่ามันออกไปกี่นัดอ่ะ อ๋อมันออกไปเป็นไฟอย่างนี้เลยเหรอ มันมันจะตายไหมวะเนี่ยถ้าสมมติเป็นกระสุนธรรมดาจะเบากว่าครับอันนี้แรงกว่าแต่ว่าระยะได้น้อยกว่าว่ะ ผมอยากเน้นเรื่องระยะมากกว่าไฟเว้ยแต่ damage มันสูงขึ้นก็น่าสนใจเว้ยขอลองแล้วกันไม่ลองไม่รู้ครับ แต่ว่า no no เลยครับเปลี่ยนกลับดีกว่าไม่ไหว แม่งยิงแทบไม่โดนเลยเอาเป็นไม่ต้องใส่กระสุนดีกว่าครับง่ายๆขอลงแบบคนเยอะๆตรงไหนก็ได้คนเยอะๆมาลงมา อืมหนึ่งนัดอีกนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่งเรียบร้อยล่วงหนึ่งตัวสวยแจ่มๆข้างหน้าเราหนึ่งตัว โอ้ยหมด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 กระสุนหมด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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีก่อนรีก่อนเลยหกแล้วมา มา แฟดเข้าไป โดนแฟดไหมวะอ๋อไปแล้วไปไหนวะ อืมอืมมาสิ <laughs> มาสิ มาสิวัดกับช็อตกันไหมเล่า อุ้ยโคตรแรงเลยว่ะ อืม นัดหนึ่งสองนัดสวยโอ้โหใครมาจากไหนอีกครับเนี่ยอุตส่าห์ยิงตายเรามาอยู่กับเพื่อนดีกว่าครับเมื่อกี้เราไม่เจอเพื่อนเลยแทบจะไม่เจอเพื่อนเลย อืมอืมชุบกันอยู่ชุบกันอยู่เหรอ อืมเรียบร้อยโอ้โหโคตรแรงโอ้ยเดี๋ยว snipe มาจากไหนวะเดี๋ยว snipe มาเอามันยิงผมจากไหนวะ ได้ไปสองเลยว่ะสวยๆวู้ ไปแล้ว สองตัวก็บอกยั่นเมื่อกี้บอกเลย แฟดเข้าไปแฟดเข้าไปโดนแฟดอย่างนี้ก็สวยดีครับ อืมนัดหนึ่งอีกนัดหนึ่ง อีกนัดหนึ่งสวยเลยแวบวับแวบวับเอาเพราะปืนเราแรงครับ มีคนมาขึ้นมาข้างบน
Hostile Mosquito is online.
มีคนมาข้างบน ไปไหนวะ นี่เนี่ยนี่แน่สองนัดล้วนสองนัดล้วนโคตรแรงอะทุกคน แรงจัด รู้สึกเหมือนจะแม่นขึ้นด้วยนะ เท่าเท่าที่ลองลองยิงดูมันรู้สึกว่ากระสุนมันเกาะกลุ่มดีกว่าเดิมเยอะเลยหลังจากนี้ก็เหลือแค่ความแม่นของคนแล้วครับว่าจะคุมปืนมันได้ดีขนาดไหนนะ หนึ่งนัดร่วง ร่วงชาร์จเลยครับอย่างนี้ มาออกมา ออกมา มาออกมาเร็วออกมาเร็วออกมาเร็ว โอ้หมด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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้หอนที่หมายแล้วโดนโดนวงตายทั้งนั้นผมอะไรครับเนี่ยไปดีกว่าผมไปดีกว่าครับเดี๋ยวตาย หา อืมสองนัดร่วง เอาไปด้วยก่อนเลย <laughs> ถึงเราจะเอาตัวอื่นไม่ได้แต่เราเอาตัวนี้ไปด้วยครับ ยิงตายแล้วเอาไปด้วย แม่งเอ้ยน่าเสียดายครับ ถ้าไม่มีคนอีกคนหนึ่งผมน่าจะรอดนะเมื่อกี้เนี่ยมันมีคนดักอยู่เว้ยใช้ปืนเดียวกับเราเลยแล้วสีเดียวกับเราด้วย มันเอาปืนเราไปใช้ปะวะเหมือนมันจะเอาปืนผมไปใช้เลยเมื่อกี้น่าจะใช่นะน่าจะเห็น drop ๆอยู่แล้วก็เอาไปใช้เลย เอาเลยเพื่อนเอาเลยเพื่อนโอ้โหน่าเสียดายว่ะยิงไปได้แค่เก้าตัวเหมือนกับตอนที่ยังไม่แต่งเลยครับ <laughs> แต่เอาตรงๆนะคือปืนดีขึ้นครับ ยิงได้เกาะกลุ่มมากขึ้นแล้วก็แม่นขึ้นครับ เหลือแค่ความสามารถในการยิงแล้วฮะเอาจริงโกงนะเว้ยระยะประชิดคือโกงมากอ่ะยิงแค่สองนัดก็คือตายเลยไม่ได้เถียงเลยครับถ้าเป็นปืนกลอ่ะโอเคฮะผมได้เล่นปืนนี้จนหนำใจแล้วเพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมไปดีกว่าใครที่ยังไม่ปลดก็รีบไปปลดมาใช้นะครับเพราะว่ามันโหดมากอาจจะโดน nerf ในภายหลังแน่ๆคลิปหน้าอยากให้ผมเอาปืนอะไรมาเล่นอีกก็ลองคอมเมนต์บอกด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ผมไปละเจอกัน